หากกล่าวถึงสตรีทอาร์ตในเมืองไทย ส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกับภาพสตรีทอาร์ตที่วาดตามกำแพงริมถนน หรือตามอาคารตึกเก่าต่างๆ ที่เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตและเอกลักษณ์ของที่แห่งนั้น แต่ถ้ามาบึงกาฬจะตื่นตาตื่นใจกับสตรีทอาร์ตในหมู่บ้านขี้เหล็กใหญ่ ที่ได้นำความเชื่อและความศรัทธาที่มีต่อพญานาค ผสมผสานกับอาชีพเกษตรกรรม และความชอบของแต่ละครอบครัว บรรจงวาดเป็นภาพเขียนสีพญานาคบนผนังของแต่ละบ้านจำนวน ยี่สิบสอง รูป กลายเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวสตรีทอาร์ตหรือหมู่บ้านภาพวาดเขียนสีพญานาคหนึ่งเดียวในโลก วันนี้ครับ เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตครับ สวัสดีครับทุกคนครับ Joy ’s Day สัปดาห์นี้นะครับผมเทปยังอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬครับผมวันนี้เทปจะพาทุกคนมารู้จักกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนที่จังหวัดบึงกาฬที่นี่กันนะครับผมรวมไปถึงตอนนี้เทปอยู่ที่หน้าพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตจังหวัดบึงกาฬต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตั้งแต่เดินเข้ามาถึงเนี่ยเรารู้สึกถึงอาร์ตแกลเลอรี่ที่แบบมีความร่วมสมัยมากๆเลย มีความน่ารักแบบสมัยใหม่ รวมไปถึงการผสมผสานกันอย่างลงตัวกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนที่นี่จะเป็นยังไงจะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยครับไปลุย แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลูก
แม่แม่หวังถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเชิญแม่หวังแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแม่หวังนะคะ ชื่อจริงนลิศราวงศ์ภูมิค่ะ เป็นผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตจังหวัดบึงกาฬค่ะ
เป็นผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์มีชีวิต
ใช่ จังหวัดบึงกาฬ
บึงกาฬแห่งนี้เลย
ค่ะ
ทำไมถึงต้องชื่อว่าพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตแม่
ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่อยู่กับเรา
ครับ
คนเป็นคนอยู่ด้วย
อ่าฮะ
คนนอนนอนด้วย คนตื่นตื่นด้วย กินอยู่ด้วยกัน พักอยู่ด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวนะหมายถึงหมายถึงว่าแม่นอนอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เหรอครับ
ใช่
อ้าวเหรอทำไมทำไมนอนที่นี่เพราะว่าเป็นบ้านแม่เองหรือยังไงครับ
เป็นบ้านแม่เองค่ะ ที่เอามาทำพิพิธภัณฑ์
อ๋อเหรออ๋อเพราะปกติจริงๆแล้วพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันจะต้องแบบเหมือนเหมือนเป็นศูนย์แล้วก็พอตื่นเช้ามาเนี่ยเขาก็เปิดเปิดพิพิธภัณฑ์แล้วก็คนก็มาทำงานพอพอพอหมดเวลาปุ๊บก็กลับบ้านถูกไหมแต่คือนี่เป็นบ้านแม่เองแล้วก็เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์เอง
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ เป็นบ้านของครอบครัวเรา
อ๋อเหรอฮะ
ผู้คนเกิดมาโตมาที่นี่ ก็ทำพิพิธภัณฑ์ค่ะ
ครับผม ก่อนอื่นถ้าผมมาถึงที่นี่ผมต้องทำอะไรก่อนไหม
ก็ต้องเป็นคนพื้นเมือง ต้องเปลี่ยนให้เป็น ชุดพื้นเมือง มาที่นี่ผู้หญิงต้องนุ่งซิ่น ผู้ชายต้องใส่สโลง ถึงจะว่าเป็นคนพื้นถิ่นที่นี่
อ่า
เดี๋ยวแม่พาไปเปลี่ยนค่ะ
ต้องเปลี่ยนชุดก่อน อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า
เชิญค่ะ
ทางไหนครับเดินมาเลยแม่มา นี่
ค่ะนี่เป็นชุดให้ให้ใส่นะคะให้เช่าให้ใส่อ่าผู้หญิงก็จะใส่ผ้าซิ่นอ่า
ชุดตรงนี้ แม่อะไร ผู้หญิงก็ต้องใส่ผ้าสิ้นแบบนี้
ใช่
แบบนี้นะผ้าสิ้น
ค่ะผ้าซิ่นผ้าซิ่น
อ๋อคือถ้าสมมุติว่าว่าว่าถ้าเป็นแบบผู้หญิงไม่ได้แต่งตัวมาก็สามารถมาเปลี่ยนชุดซื้อชุดได้ที่นี่ได้เหมือนกัน
ผ้าซิ่น ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ผู้ชายต้องใส่เป็น
ใส่สโลงค่ะ
สโลงคืออันนี้หรือเปล่าผมไม่รู้
นี่คือสโลงค่ะของผู้ชาย
ไม่ชัวร์เหมือนกันอันนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปลี่ยนเปลี่ยนนี้ก่อนนะแม่นะแล้วเดี๋ยวค่อยเดินชมพิพิธภัณฑ์แม่
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคได้ครับมาเปลี่ยนชุดกันก่อนครับมา
วิธีนุ่งกางเกงก็ไม่ยากค่ะจะเอาขนาดแค่ไหนอ่ะจับตรงนี้ไว้
ครับจับตรงนี้ไว้
ลูกจับไว้
อ่าผมจับตรงนี้นะ
โอเค เดี๋ยวเขามัดเข้ามาเลยค่ะนี่แหละ สมัยลูกจะเอาให้แน่นเท่าไหร่ให้เท่าไหร่นั่นได้เลย
คือถ้าสมมุติว่าเป็นคนสมัยก่อนเขาจะผู้ชายต้องนุ่งสโลงอย่างนี้ถูกไหมแม่
ใช่ค่ะ
แล้วผู้หญิงก็ต้องแต่งตัวแบบแม่อย่างนี้ครับ
ใช่ค่ะผ้าซิ่นนะคะ
อ๋อนี่คือวิถีชีวิตของคนในชุมชนที่นี่เลย
ที่นี่ที่นี่ค่ะเวลามีกิจกรรมงานบุญก็เสร็จแล้วค่ะหล่อไหมคะ
เสร็จแล้วฮะแบบนี้เลยแค่นี้เองถูกไหม
หล่อไหมคะใช่ค่ะก็พาชม
ก็เป็นคนในชุมชนแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็เดิน ชมได้เลย
ชม ค่ะ อายุบ้านหลังนี้เจ็ดสิบปี
นี่แหละคอนเซปต์เลยวันนี้มาได้ครับแม่ปะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมาชมบ้านแม่กัน
ค่ะ
บ้านพิพิธภัณฑ์
ใช่ค่ะตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นลานจัดกิจกรรมนะคะ
วิถีชีวิตของคนชุมชนที่นี่เนาะ ครับ
เวลามีกิจกรรมมาโดยอาศัยโคมไม้ไผ่
อ่า
เป็นสุ่มไก่นะก็เป็นงานศิลปะของชุมชนทำนะคะ
ครับ ครับ ข้างบนนี้ก็คือเป็นบ้านแม่ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าตรงนี้เลยไอ้ตรงที่เรายืนอยู่นี่คือเรียกว่าอะไรห้องอะไรแม่
อ่า
ห้องรับแขกไหม
ก็ไม่เชิงเป็นที่กินข้าวรวมกันของครอบครัว
ไม่เชิง ครับผมอย่างตรงนี้นี่เป็นเป็นมุมอะไรแม่
ค่ะ เป็นมุมนี่ก็เป็นมุมถ่ายรูปนะคะเวลาเวลามีกิจกรรมลูกสาวแต่งงานก็บายศรีสู่ขวัญที่นี่
มุมถ่ายรูป อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ
นักท่องเที่ยวมาเยือนก็สู่ขวัญที่นี่นะคะ
อ่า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 
ก็ประมาณนี้ ไปห้องครัวนะคะ นี่ห้องครัวครัวอีสานดั้งเดิมนะคะเป็นครัว
ครัวอีสานดั้งเดิม
ของ ค่ะเป็นเป็นของครอบครัวนะคะก็จะมีจานลงไว้นี่คือครัว
โหอันนี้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 ดูดูเก่าอันนี้ดูเก่ามาทุกคนเข้ามา
อืม ค่ะ ครัวนะคะ
โอ้นี่เก่าเลย
จากเก่าไม่เก่าลูกก็ดูเอานะคะ อันนี้เขาเรียกว่า อันที่เอาใส่เนี่ยหลอดไฟก็เป็นศิลปะร่วมสมัยนะคะเป็นงานของกระทรวงวัฒนธรรมมาจัดเมื่อก่อนเขาจะไม่มีเขาเป็นศิลปะร่วมสมัย
อ่าใช่ใช่
อันนี้ภาษาบ้านแม่เขาจะเรียกว่ากีไฟ
ฮะ
กีไฟ
กีไฟ
จากอันเป็นที่นึ่งข้าวเนี่ยทำอย่างนี้ไว้ก็คือถ้าจะวางอย่างนี้ใช่เผื่อไฟไหม้ใช่ไหมคะเขาก็ยกสูงขึ้นมาเอาสังกะสีรอง
กีไฟ ครับ อ๋อถ้าอย่างนี้มันมันโดนไม้เนี่ย
แล้วก็เอานี่รองอีก ไหม้เลยใช่
ไหม้บ้านนะ
อันนี้เขาเรียกว่านึ่งข้าวเหนียวนะคะลูกนี่
อ๋อ เรียกว่านึ่งข้าวเหนียว
ก่อไฟ
ก่อไฟตรงนี้อ่านึ่งข้าวเหนียว
เรียบร้อยเอาน้ำใส่หม้อนึ่ง
น้ำใส่นี่แล้วก็ข้าวเหนียวอยู่ตรงนี้
ข้าวใส่ตรงนี้นะคะ
เรียกว่า
นึ่งข้าว
นึ่งข้าว
ใช่
โดยใช้กีไฟ
อันนี้คือชุดมันเรียกกีไฟ
อ๋อนี่คือกี อ๋อกีไฟ
ค่ะมันเรียกกีไฟ ถ้ามันไม่ติดลูกก็ต้องพัดให้มันขึ้นเนาะ
อ่าโอเค
นะคะอ่าพอนึ่งเสร็จแล้วลูกต้องทำยังไง เอามาเบยให้มันเย็นโดยใช้กระโบม
ก็โดนไม้ อ่าฮะ
กระโบม
ตะบูม
ใช่
แล้วก็เทข้าวลงไปในนี้
อย่าเอาหม้อลงมาน้ำจะลวกขาลูก
อ๋อโอเคมันติดมามันติดมา
เออ เออเออเปิดฝาเออเปิดฝา
โอเคโอเค น้ำลวกขาตายละ
เอาน้ำใส่ก่อน เอาน้ำใส่ก่อนเพื่อให้มันไม่ติดกระโบม
แล้วก็เทลงไป
เทลงไปแล้วก็เบยออก
ปื้มเบิร์น
เบยออก เบยออก
อีอี
ใช่ แล้วก็เอากระใส่กระติบข้าว
มันต้องแบบนวดนวดไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ นวดไม่ได้
ก็คือแล้วเทเพื่ออะไรอ่ะ
เทก็เอาเบยให้มันเย็นเขาจะไม่ลูกให้มันขยายออกให้มันอากาศให้มันเย็นแล้วก็ใส่กระติบไว้
อ่าให้มันไม่ไม่ร้อนเกินไป
นะคะ ใช่
ให้ผมไม่เคยไม่เคยนึ่งข้าวแบบนี้เหมือนกันนะ
แล้ว
โอเคโอเคร้อนร้อนร้อน
ค่ะ ใช่
โอเค นี่ถ่านจริงปะเนี่ยเฮ้ยถ่านจริงนะโอเคเอานี่เก็บก่อนแม่
ทานจริงค่ะใช่ นี่กระโบมอ่า
ยกเองเลยแม่โอเคแข็งแรงมาก
ทีนี้ทีนี้ก็ลูกผู้หญิงนี่นะคะ
ครับผมแม่
ลูกผู้หญิงน่ะ จะขยันไม่ขยันเขาดูที่เสียง เสียง เสียงต่ำ
เสียงต่ำ
ผู้ชายเวลามาเล่นสาวเขาจะมาดูว่าบ้านหลังนี้ลูกขยันไม่ขยันเขาจะดู
อันนี้คือไม่ได้
เสียงไม่ได้
ต้องไงต้องต้องไง อ่ะอันนี้คือได้
ได้
อันนี้คือ
ขยันขันแข็ง
แม่ชอบเลย แม่แม่ผัวชอบเลยถูกไหมแม่ผัวชอบเอาเป็นลูกสะใภ้เลย
อ่า ใช่ ใช่ใช่
อืม นี่ได้ไหมไม่ได้ ได้ไหมไม่ได้
<laughs> ก็ได้ ก็ตามวิธีก็ไถลงไปข้างเนี่ยไถลงข้างนะครับ
อ่าโอเค
อืมเดี๋ยวเป็นประมาณนี้และก็ดูจากการขูดมะพร้าว
อ่า ต้องโชว์อีกไหมเนี่ย
เอาต้องเอามาหัดทำสิคะ
ไอ้เลย
ลูกจะได้กินรู้
ไอเราก็ชอบโชว์ซะด้วยสิทีเนี้ยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยต้องโชว์ตาม
เออ อันนี้เขาเรียกว่า ลูกรู้รู้ไหม
กระกระต่ายขูดมะพร้าวถูกไหม
อ่าใช่ เอากระมะพร้าวกะลามะพร้าวมา มะพร้าวผ่าไว้รอลูกเรียบร้อยแล้ว อ่าขูดใส่
อันนี้อันนี้คือวิถีชีวิตของคนที่นี่เลยใช่ไหมแม่
ใช่ที่นี่ค่ะ เอาเอากระด้งมาใส่ลูกกระด้งมาใส่
เหรอ
เออนี่แหละนี่แหละ อ่า
อ่ะนี่อ่ะ
อ่ะคุณอ่ะลูกนั่ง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 ก็นั่งคาบเลยแหละแล้วแต่ลูกจะมีปัญญา
ผมต้องนั่งไงผมต้องนั่งไง นั่งค่อมเนี่ยเหรอ อ่ะอย่างงี้อย่างงี้อ่ะ
เออระวังนะเออมันมันมัน
นี่มันจะมันจะปอกกระแดกหรือเปล่าแม่อ่ะอย่างงี้
เอาอย่างนี้เออโอเค
อ่ะอย่างงี้อ่ะ แล้วก็อย่างงี้
ใช่
ฟอบฟอบฟอบ
อ่าเวลาขีขูดกับอ่ามะพร้าวเนี่ยมันก็จะ เกลี้ยงไปแต่ข้างปากข้างในข้างนอกเลยออกไปหาข้างในนะคะวนไปเรื่อยๆใช่
อ่า จนเข้าไปถึงด้านในสุด อย่างนี้เหรอ
ใช่อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
อย่างนี้เป็นไหมถือว่าได้ไหม
โอ้ยเก่งจัง
เคยทำมาเคยทำมานิดนึง
เออเป็นลูก
เป็นลูกแม่ได้ไหม
ได้
มีลูกสาวป่ะ
มีค่าสวย
ชื่ออะไร
โบนัส
โบนัสอายุเท่าไหร่
ยี่สิบปี
เอาไอจีมาเอาไอจี
จริง
เอาเปิดไอจีมานะเดี๋ยวถ่ายรายการเสร็จโอเค
ได้ค่ะได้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 
รู้เรื่อง อย่างนี้ถูกไหมครับแม่
ถ้าถ้าเป็นลูกเขยนะแถมสวนยางให้ห้าสิบไร่
ทีนี้กำลัง
ให้สวนทุเรียนอีกยี่สิบไร่
มีจริงปะเนี่ย
ให้โคกหนองนาอีก
มีจริงใช่ไหมเนี่ย
เอาไม่จริงสิลูกสาวคนเดียวอะ สมบัติก็เยอะนะไม่เท่าอ่า
อ่า
อันนี้คือไหปลาแดก
นี่คือ ไหปลาแดก
ภาษาอีสาน
ปลาร้าถูกไหม
ใช่ไหปลาแดก
ครับ
อันนี้ทำไว้ประมาณแปดปีตั้งแต่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่คุณแม่เพิ่งจากไปได้เจ็ดแปดปี
ครับ อืม
อ่าก็ยังกินทุกวันนี้นะคะคุณลูกขา
มีปลาร้าเหรอ
ชัดเจนยังกินอยู่
อ๋อมีปลาร้าจริงนะ
อ่า นี่ค่ะสังเกตว่าอร่อยไม่อร่อยดูตรงนี้ดูตรงนี้ตัวดอกหลักแด้เนี่ยค่ะตัวดักแด้
อืมกิน
สุดยอดเลยนะคะเดี๋ยวเย็นนี้แม่จะใส่แกงหน่อไม้ให้ลูกกิน
เหรอ
ใช่
โดยใช้ปลาร้านี้
ใช่
อ๋อโอเค
เดี๋ยวนี้ลูกจะหาปลาร้าในไหไม่มีแล้วมีแต่อยู่ในขวด อันนี้เขาเรียกว่าเรียกว่าห้องกลางห้องโถงห้องใหญ่
บ้านใหญ่ ห้องกลาง
อันนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่
ครับ
บ้านหลังนี้นะคะ ก็เวลามีกิจกรรม งานบุญงานบวชงานบายสีนะคะงานแต่งงานลูกอย่างเงี้ยก็จะมาจัดในตรงนี้
ครับ ในห้องนี้
บ้านหลังนี้เมื่อก่อนจะเป็น ป่าพพกค ถ้าขึ้นบ้านสี่โมงเย็นแล้วห้ามลงไม่งั้นคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์จะจับไปเรียกค่าไถ่
เพราะเพราะอะไร
หรือจับไปเป็นเมีย
จริงอันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงนะ
พวกแม่ก็ต้องขี้เยี่ยวใส่ป่อง
กล่องนี่
อันนี้คือป่องขี้ป่องเยี่ยว กลางคืนมาข้างล่างจะเป็นคอกควายเมื่อก่อนเนี่ย อันนี้จะเป็นคอกข้างล่างคอกควาย
ครับ
คนก็จะขี้เยี่ยวลงตรงนี้ห้ามลงไปข้างล่างเพราะว่าบ้านหลังนี้มีส้วมอยู่ข้างล่าง
อืม
ก็ต้องตามนี้
โอ้ นี่ก็อันนี้อันนี้ถือว่าเก่าจริงๆนะแบบว่าเป็นวิถีของคนที่นี่จริงๆถูกไหม
ก็ทั้งเก่าทั้งวิถี
เพราะเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ไม่มีแล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่ไม่เห็นแล้วนะคนที่แบบ
ค่ะ ค่ะ
ว้าว
บ้านหลังนี้นะ สร้างอยู่ที่เจ็ดสิบปี
เจ็ดสิบปีครับแม่
เขาคงความเดิม
ทุกอย่างเลยไหม
ตัวบ้านเนี่ยเหมือนเดิมหมด
เหมือนเดิมทุกอย่าง
มีแต่เปลี่ยนสายไฟและหลอดไฟเท่านั้น
อ่าอ่าไอเนี้ยมันมีอายุการใช้งานมันก็ต้องเปลี่ยนบ้างเนาะโอเคเข้าใจครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ แม้แต่ปล่องตรงนี้ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ยังเก็บไว้เหมือนเดิม
ครับ
ไม่มีการเติมแต่งนะคะ
ครับ ตรงนี้ที่แม่พาผมเดินมานี่คือเป็น
เป็นหมู่บ้านในชุมชน
หมู่บ้าน ครับ
ของพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิต
ครับผม
ค่ะ ก็จะเป็นหมู่บ้านสตรีทอาร์ต
สตรีทอาร์ต
ค่ะ ก็จะมีทำอาชีพอะไรเขาก็จะมีวาดรูปพญานาคตามอาชีพของชุมชนนั้น
แล้วแล้วรูปต่างๆนี่ใครเป็นคนวาดครับแม่
ๆ เป็นคณะนักศึกษาจากมหาลัยต่างๆที่
ครับ
คุณขาบได้เชิญมาออกค่ายมาทำกิจกรรมที่นี่
อ๋อเป็นแบบเป็นนักศึกษาของของ
มหาลัย
ของมหาลัย
ในประเทศไทยนะ
ที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ขาบถูกไหม
ใช่ค่ะ
อาอาจารย์ก็ให้มาวาดภาพที่ที่ชุมชนแห่งนี้
ค่ะ
ในแต่ละบ้านแต่ละหลัง
แต่ละหลัง
แล้วภาพแต่ละหลังเนี่ยมันมันเชื่อมโยงกับตัวบ้านยังไงครับแม่
ตามอาชีพของชุมชน บ้านหลังนี้ทำอาชีพนี้ก็ต้องวาดรูปพญานาคขายไอศครีมเขาขายไอศครีม
อ๋อ อ๋อคือถ้าเป็นอ่าอย่างนี้อย่างนี้จะเป็นพญานาคแล้วก็ไอศครีมก็คือบ้านนี้ขายไอศครีม
ใช่
อ๋อ
มีพญานาคเป็นสื่อนำ
ครับทั้ง
ตามความศรัทธาคนลุ่มแม่น้ำโขงจะมีพญานาคเป็นสื่อนำ
อืม ครับแล้วทั้งหมดในชุมชนนี้ที่แบบเป็นอาร์ตอย่างเงี้ยมีทั้งหมดกี่หลัง
ยี่สิบสองหลัง
พาทัวร์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
มา ทางไหนบ้างครับหลังไหนบ้างเอ่ย
ค่ะ
ครับแม่อันนี้ก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมเอาให้ผมเลยเหรอ
เอาจะให้สานเลยค่ะ <laughs>
อ่าอีกหนึ่งกิจกรรมของชุมชนที่นี่ก็คือการทำเครื่องอ่ากระติกข้าวการจักสานแบบนี้ถูกไหมครับ
กระติบข้าวค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากกระติกข้าวแล้วก็จะมี
แปรรูปเป็นกระเป๋าค่ะ
แบบนี้ อ่ากระเป๋าอย่างด้านหลังนี้ถูกไหมครับอ๋อก็เป็นการ
ค่ะใช่ค่ะเป็นกระเป๋าเป็นของใช้เป็นพวกโคมไฟพวกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอีกทางหนึ่งถูกไหมครับนอกจากอาชีพอื่นๆแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่างั้นผมต้องให้แม่สอน
โอเคค่ะ
นิดหน่อยแล้วล่ะเอาไหม
ได้ค่ะได้
ได้ยื่นให้ขนาดนี้อะเนาะ
<laughs> ยืนในขนาดนี้ต้องทำ
ผมไม่เป็นเลยนะอันนี้ผมไม่เป็นเลยนะ
<laughs> ค่ะ
อ่ะผมต้องเริ่มยังไงบ้างครับ
เราจะทำเป็นลายสองยืนนะคะตรงนี้
อ่าลายสองยืน
ยกเส้นนี้ขึ้นค่ะค่ะ
ยกเส้นนี้ขึ้นก่อนแล้วปล่อยปล่อย
โอเคค่ะปล่อยฝั่งโน้นมาเส้นหนึ่งค่ะ
ปล่อยฝั่งนี้ ปุ๊บ ใช่ไหมผมดูตามลายเขานะว่าคิดว่าน่าจะทำแบบนี้
ค่ะ ค่ะ เก่งมากเลยนักเรียน <laughs>
เสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บยกฝั่งนี้ขึ้นอีกถูกไหม
ใช่ค่ะ
เอ๊ะทำไมทำได้แล้วอ่ะ
เก่งจังเลย
อืมแบบนี้เลย
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยอันนี้ลงมา
ค่ะ
แล้วก็ยกอันนี้ขึ้น
ใช่ค่ะ
ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆ
วนไปเรื่อยๆจนจนพอใจว่าค่ะเราจะเอาขนาดไหนค่ะ
จน จนสุด ขนาดมันแล้ว แล้วก็ตัดแล้วก็ขึ้นทรงเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม
ค่ะ แต่ก่อนกระติบข้าวเราจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
มันแตกต่างกันยังไงฮะ
กระติบข้าวสมัยก่อนจะเป็นแบบนี้ใบหนึ่งประมาณนี้ใบละสามสิบห้าบาทนะคะ สมัยก่อน
โหทำไมถูกจังเลยอ่ะสมัยนี้ขายเท่าไหร่เอาเอาละ
สามสิบห้าบาท หลายสิบปีแล้ว
อ่ะสมัยถ้าเป็นถ้าเป็นผมผมมาซื้อใบแบบเนี้ยราคาเท่าไหร่ครับ
<laughs> ถ้า เดี๋ยวนี้ราคาร้อยหกสิบค่ะ
ร้อยหกสิบ
ค่ะ แต่ถ้าสมเดี๋ยวนี้เขาจะมาเป็นลายดอกพิกุลนะคะ
อ๋อทำขึ้นลายใหม่
เพิ่มเพิ่มค่ะ มาเพิ่มลายดอกพิกุล
อ๋อนี่นี่ฮะทุกคนครับโชว์ความแตกต่างคือเป็นลายดอกพิกุล
ค่ะ
อ่าแบบนี้ราคาเท่าไหร่แพงกว่ากันไหม
อันนี้ราคาสามร้อยบาทนะคะ
อ๋อขึ้นมาหน่อยนึงครับ
แต่ถ้าว่าเราทำกระติบข้าว
ครับ
มูลค่าเขาจะน้อย เราก็เลยมาแปรรูปเป็น เป็นสินค้าที่ว่าเอาไปเป็นไอ้ไปวัดใส่ถาดผลไม้หรือใส่อะไรที่ว่าเป็นตะกร้า
ครับ
เป็นตะกร้าแบบนี้ค่ะ เราก็จะขายอยู่ที่พันห้าค่ะแบบนี้
อืม
อันนี้จะเป็นแบบหุ้มลาย ลายประตูบ้านเรานี่แหละค่ะ ประตูเหล็กบ้านเรานี่แหละค่ะ
ครับอืมอันนี้ดูแข็งแรงมากครับทุกคน
ค่ะ
ถ้าได้มาจับจริงๆนะมันดูนะ
ค่ะ
มันดูแข็งแรงมากเลย
นี่แข็งแรงมากเลยค่ะ ค่ะใช่
ถ้าสนใจอยากได้มีช่องทางการสั่งซื้อไหมแม่
ก็ พิพิธภัณฑ์ชุมชนต้นค้าค่ะ
พิพิธภัณฑ์ชุมชนต้นคล้านะครับ
หรือจะเข้าไปในจินตนาวัฒนภูมิก็จะเป็น เฟซบุ๊ก ค่ะ
ครับผมอ่าอันนี้เลยนะครับ
ค่ะ ศูนย์เก้าแปดหกหนึ่งสามสี่หกสี่หนึ่ง นะคะ เบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปด
หกหนึ่งสามสี่หกสี่หนึ่ง ค่ะ
ครับผมอีกหนึ่งกิจกรรมที่สมมติถ้าผมมาที่นี่นะ
ค่ะ
ได้ทำเหมือนกันก็คือการทำอาหารแบบนี้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแบบนี้เลยวันนี้แม่จะโชว์ทำอาหารอะไรครับ
วันนี้ก็จะทำแกงหน่อไม้
วัตถุดิบทั้งหมดอยู่บนโต๊ะหมดแล้ว
ตรงนี้เลยค่ะ
มีอะไรบ้างครับแนะนำเลยฮะ
หลักก็คือหน่อไม้
หน่อไม้อ่าต้องมีหน่อไม้อยู่แล้วอันนี้คือหน่อไม้อะไรเอ่ย
ค่ะ หน่อไม้ไผ่เลี้ยง
หน่อไม้เลี้ยงเองถูกไหมไผ่เลี้ยง
ไผ่ไผ่ ชื่อว่าไผ่เลี้ยง
เอาพันธุ์ไผ่เลี้ยงเลยอย่างนี้เหรอฮะ
พันธุ์ไผ่เลี้ยงใส่น้ำตลอดปี ใส่ปุ๋ยใส่ขี้ควาย มันก็จะเป็นหน่อตลอดปี เวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยว
อ๋อ
เขาก็จะชอบอยากจะทานแกงหน่อไม้ เพราะมันใหม่และสด
ครับ
แล้วก็จะมีน้ำย่านาง มีเห็ดหูหนู
เห็ดหูหนู
มีฟักทองเป็นเครื่องเคียงเขาก็จะมีหอม
ฟักทองฝั่งนี้
ตะไคร้นะคะค่ะ
อันนี้เป็นเป็นเป็นเหมือนเครื่องแกงเขาไหม
ใช่ค่ะเครื่องแกง
มีพริกแดงตะ
มีพริกมีหอมนะคะกระเทีไม่มีกระเทียมค่ะ
หอมกระเทียมโขกรวมกันไหมไม่มีกระเทียมนะโขกรวมกันแล้วก็ใส่อะไรอันนี้ทำไมดูข้นๆแม่
ค่ะ โขลกรวมกันไว้ อันนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าข้าวเบื่อบ้านแม่
ข้าวเบื่อ
ก็จะเป็นข้าวเหนียวแช่น้ำ เวลาแกงหน่อไม้ก็จะใส่ข้าวเหนียว ตำละเอียดลงไปมันก็จะเหมือนทำให้นุ่มทำให้นวลขึ้น
นวล
เหนียวขึ้น
นวลอ๋อน้ำน้ำซุปมันหมายถึงตัวน้ำอ่าโอเคแล้วก็มีเห็ดเข็มทอง
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีดอกอัญชัน
ค่ะที่ขาดไม่ได้ก็คือ
อันนี้เลยอย่าบอกนะว่านี่คือปลาร้าที่เราไปถ่ายมาเมื่อเมื่อเช้า
ใช่ที่บนบ้าน
บวบอ่ะบวบนี่บวบนะครับบวบ
บวบค่ะบวบบ้านเรานี่ค่ะไป
อ่ะ เริ่มทำกันเลยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะไปเลยค่ะ
ไปครับทุกคนครับเดี๋ยวไปทำกันเลยครับแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้อายกหม้อน้ำยานางมาลงหม้อ โลโก้สู่เลยค่ะ
Local สู่เลอค่า
ค่ะมาที่ต้องกินอาหารพื้นถิ่น
นี่ มาที่นี่ต้องกินอาหารพื้นถิ่น
ใช่
ทั้งหมดนี่ก็คืออาหารพื้นถิ่นหมดเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
อืมอ่าไอแบบเมื่อกี้ก็คืออันนี้คือแกง
อันนี้คือแกงหน่อไม้
หน่อไม้ถูกป่ะและอันนี้ก็คือพื้นถิ่นเหมือนกัน
ค่ะ อันนี้พื้นถิ่นเหมือนกันเพราะเป็นอาชีพของตระกูลของครอบครัว
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย มันคือ
กุนเชียงหมู
กุนเชียงหมู
ค่ะ
ครับมัน
ครอบครัวทำมานี้
แต่ดูสีเขาเขาจะไม่เหมือนที่อื่นนะ สีเขาจะมีความแบบ
ใหม่สดทำทุกวันค่ะ
อ๋อทำทุกวัน
ค่ะ
อืมแล้วอันนี้ไข่เจียวอันนี้ไข่เจียว
ไข่เจียวพิเศษใส่ไข่เจียวใส่ส้มปลาน้อย
ส้มปลาเนาะคืออะไรคืออะไรอะครับคือ
อ่าบ้า
ปลาตัวเล็กๆเหรอ
ใช่มาทำเป็นส้ม ให้มันเปรี้ยวแล้วก็เอามาเจียวไข่
ให้มันเปรี้ยว อ๋อโอเคส้มปลาน้อย
ค่ะ
ครับแล้วก็เป็นอันนี้เป็น
อันนี้เขาเรียกว่าปลาเข้าแถว
ปลาเข้าแถวเพราะว่ามัน
ค่ะ
เรียงเป็นแถว
มันก็เรียงแถวอย่างดีเป็นโอท็อปที่นี่ของแม่บ้านนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีมั่มหมู
มัมหมู
ค่ะที่
มัม
มั่มหมู
อ่า
ที่ขาดไม่ได้คือแจ่วปลาแดก
แจ่วปลาแดก
ค่ะแซ่บหลายทำเองค่ะ
ทำเอง อืมชิมเลยดีกว่า
ชิมเลยค่ะ
เมื่อกี้แม่บอกให้ให้
จิ้ม
ลองตัวอะไรนะแจ่วปลาร้าก่อน
ปลาร้า ค่ะแจ่วปลาร้ากินกับ
กินกับปลาข้าวแถว
ปลา
นี่นะครับ
แดดเดียว ปลาข้าวแถว จะจิ้มเยอะนะคะมันจะเค็ม
อืมเค็มจริงด้วย
จะเค็ม ถ้ามันเค็มก็กินแกงหน่อไม้
อืม
ตักแกงหน่อไม้ใส่ ฝีมือลูกก็นี่อร่อยสามโลกเลยเนี่ย
ตักนี้นะแม่นะ แม่ใส่ผงชูรสยังไม่อ่ะ
ใส่เรียบร้อย
อืมเอาเลยเลือด
อืม
ถ้าใส่ผงชูรสคือเลือด
น้ำปลาร้าน่ะคือผงชูรสอย่างดี
ยังดีฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะ
ปราศจากผงชูรสเลยค่ะ
ใช่ไหมน้ำปลาร้าคือมันมันก็นัวอยู่แล้วถูกไหมไม่ต้องไม่ต้องใส่ผงชูรสเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
เป็นไงคะ
ดีเลยครับ ทำไมทำไมแม่ถึงแบบมาทำพิพิธภัณฑ์ที่นี่ครับ
ก็คือทุกอย่างในชีวิตก็ประสบความสำเร็จมากันทุกคนแล้ว
ครับ
ก็จะมีเวลาส่วนหนึ่งมาสร้างชุมชนและก็ช่วยเหลือชุมชน ชุมชนก็มีรายได้ที่ดี
เราเราคาดหวังกับสิ่งที่เราทำตรงนี้ด้วยไหมครับ
ก็คาดหวังอยู่ค่ะ
ครับ
ก็หวังว่าหมู่บ้านเราก็มีอยู่มีกิน
ครับ
อ่าละเว้นจากอบายมุขยาเสพติดนี่ค่ะ ทุกคนก็ไม่มีเวลาที่จะไปอย่างนั้นก็คือทำอาชีพจักสาน หาเงินอย่างเดียวกับนักท่องเที่ยว
ก็เป็นทุกอย่างก็คือวิถีชีวิตของของของคนในชุมชนที่นี่
ค่ะคนที่นี่ ค่ะ
ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่
ใช่ค่ะวิถีชีวิตเป็นอย่างนี้
ดำรงไว้อยู่อย่างนี้
ค่ะ
แล้วแม่ได้อะไรกลับมาจากชุมชนบ้างไหมครับ
ความสุข
หลังจากความสุข
ค่ะ เมื่อเห็นเขาอยู่ดีกินดี
ครับ
ไม่ทะเลาะกัน ไม่มียาเสพติดในชุมชน พวกเราก็มีความสุข
แค่นั้นเลย
ค่ะ
แค่นั้นก็พอแล้ว
สุขแล้วค่ะ ชีวิตมีครึ่งคนมาแล้ว
อืม
เป็นความสุขที่มาทำนี่คือความสุข
นี่ก็แค่นี้ก็มากพอแล้วถูกไหมครับแค่ความสุข
พอแล้วค่ะทุกคนได้มาเยี่ยมเยียนมา เห็นเรา เราก็สร้างความสุขให้เขากลับไป มีอาหารธรรมชาติปราศจากสารพิษ กินแบบธรรมชาติกลับไป อร่อยก็ซื้อกลับไปฝากครอบครัว
ครับอิ่มเอมใจเลยทีเดียวเชียวมื้อนี้ทุกคนครับ
ค่ะ
กินต่อเลยดีกว่าฮะ
กินต่อค่ะ
เชิญแม่ด้วยครับมาเลยครับ
ค่ะ